ผมเบาๆ
คืนเขาต่อยคืนแค่ทีเดียว เอาเถอะเมียไม่ว่าหรอกนะเมียไม่ว่าเมียกำลังท้องอยู่ใช่ไหมผู้ชายผู้หญิง ผู้ชายเลยเมียไม่ว่าต่อย3 ครั้งหนักๆเลย เอาเสียงปรบมือก่อนครับเสียงปรบมือดังๆครับ กำปั้นของแชมป์โลก ONE Championship น้ำหนักของกำปั้นแชมป์โลกจะหนักขนาดไหนนะครับ3 ครั้งครับ ครั้งที่1 1 2 3สะเทือนยันนี่เลยอ่ะเฮ้ยบอกเลยอ่ะอย่าเพิ่งลงไปอย่า ไม่ใช่โดนต่อยก่อนสิอย่าเพิ่งลงเองจะบ้าเลยยังไม่โดนต่อยเลย เฮ้ย จริงๆแขกผู้มีเกียรติทุกท่านผมยืนอยู่ตรงนั้นน่ะรู้สึกสะเทือนเลยหมัดหนักมากรถถังหมัดหนักมากนะครับผมไม่รู้ว่าปีเตอร์เดนแมนเนี่ยไม่ใช่แชมป์โลกด้วยนะหมัดจะหนักขนาดไหนรถถังเล่าให้พี่ฟังด้วยนะ รถเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าหนักขนาดไหนครับ เอ้ยขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงเอา อีกนิดนึงเดี๋ยว เฮ้ยน้องกราบเลยน้องกราบเลยเฮ้ยมึงมาก่อนเฮ้ยมึงนี่ก่อนใจเย็นใจเย็นทีเดียวทีเดียวไม่มีครั้งที่สองไม่มีครั้งที่สอง โอเค นะครับ เอาละครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยนะครับขอบคุณรถถังจิตเมืองนนท์แล้วก็ปีเตอร์เดนแมนที่ให้เกียรติและก็เงิน 1,000 บาทนะครับ